ตัวนี้เครื่องผสม อาหารสัตว์ติดเครื่องยนต์สิบห้าแรงโตคูต้าครับ ตัวนี้มีกุญแจสตาร์ท แบตเตอรี่ฮะห้าสิบแอมป์ครับ เกียร์บล็อกเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งต่อยี่สิบ โซ่โซ่น่าจะประมาณแปดสิบครับ ขนาดของถังนะฮะความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ ตัวนี้มีบันไดขึ้นครับ ความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับ ตัวนี้ลูกปืน ยู ซี พี สองหนึ่งหนึ่งฮะ แกนเพลาสองนิ้ว ความสูง ความสูงของถังหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้อสามนิ้วตราม้า มีทางออกให้ ออกน้ำทางออกอยู่ที่สิบสองนิ้วฮะ ริบบอน ริบบอนก็ ริบบอนสองนิ้วฮะ ไปดูริบบอนกัน ตัวนี้เหล็กฉาก สองนิ้วครึ่งฮะ ไปดูริบบอนก่อน นี่นะฮะบันไดครับ ริบบอนมีเกลียวนอกกับเกลียวในครับเกลียวนอก เกลียวนอกสองนิ้วครึ่ง หนา หนาเก้ามิลฮะ เกลียวใน เกลียวในสองนิ้วครับ หนาก็ประมาณเก้ามิลเหมือนกันเป็นเหล็กตัวนี้เหล็กข้ออ้อยครับดามดามทุกจุดครับแข็งแรง มีทั้งเกลียวนอกเกลียวในครับ พอถ้าใช้มอเตอร์ก็ ใช้ประมาณสิบแรงได้ครับมอเตอร์ตัวนี้เครื่องยนต์ กำลังเขาก็จะ ดีกว่าตัวมอเตอร์ครับ เครื่องยนต์ดีเซลสิบห้าแรง กุญแจสตาร์ทมี ไดสตาร์ทฮะไดสตาร์ท โซ่เบอร์อะไรนะช่าง
หกสิบครับ
โซ่เบอร์หกสิบของ
หกสิบแปดสิบ โซ่คู่หกสิบ
อืม
ตัวนี้แปดสิบ
โซ่ตัวนี้หกสิบครับโซ่ตัวนี้แปดสิบเนาะ
เออพัทยา
นี่ฮะนี่ฮะแปดสิบ เห็นหรือเปล่า อืมลืมแปดสิบหกสิบแปดสิบ เกียร์บอกรอยยี่ กุญแจสตาร์ท ก็มีตัวมีตัวดันโซ่ครับ
รัดด้านในครับ ตึงตึงด้านใน
อืม โอเคครับผม ตัวนี้เตรียมส่งลูกค้าครับต้องแยกเครื่องยนต์ไปฮะพอดีท้าย ติดท้ายฮะ เครื่องใหม่ครับ โอเค ก็จัดส่งงานเรียบร้อยครับผม เครื่องส่งห้าร้อยโล